วันนี้เรามา ทำความเข้าใจลึกลึกขึ้นเกี่ยวกับภาวะ Metabolic Syndrome นะครับหรือภาษาไทยน่ารักน่ารักเขาเรียกโรคอะไรนะ โรคนิดหน่อยว่าในโรงพยาบาลไม่ได้มีการรักษาโรคพวกนี้ถูกป่ะครับเขารักษาโรคอะไรในโรงพยาบาลเบาหวานถูกป่ะคุณน้ำตาลเกิน126ปึ๊บเดี๋ยวหมอจัดยาเบาหวานให้โอเคในโรงพยาบาลรักษาโรคอะไรครับ ความดันความดันเกิน140 90เอาคุณแม่เกินเดี๋ยวหมอจัดยาให้ถูกป่ะครับโอเคเขารักษาโรคอะไรในโรงพยาบาลไขมันถูกป่ะครับถ้าคอเลสเตอรอลเกิน200หรืออะไรก็ว่าไปเดี๋ยวหมอจัดยาลดไขมันให้แต่ถ้าใครที่มีภาวะนี้ก็คือ มีภาวะนิดหน่อยในภาพออกแล้วครับไม่มีคุณหมอในโรงพยาบาลไหนทำการรักษาให้ทุกคนไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรกลับบ้าน ได้นึกออกใช่ไหมครับแต่จะกลับบ้านได้แล้วอนาคตเป็นยังไงอันนั้นคือสิ่งที่เราก็คงต้องคิดกันเองนึกออกใช่ไหมครับวันนี้โรคนิดหน่อยอะไรนิดหน่อยบ้างคือการที่เราปล่อยให้น้ำหนักตัวเกินนะครับหรือว่ามีภาวะอ้วนนะก็จะทำให้เรามีไขมันสะสมที่ช่องท้องเยอะนะและการที่ไขมันสะสมในช่องท้องเยอะสิ่งที่เห็นชัดเลยแค่อะไร แค่มีพุงนิดหน่อยเอวผู้ชายเกิน40เอวผู้หญิงเกิน34 2คือน้ำตาลในเลือดสูง นิดหน่อยถ้าน้ำตาลเรา100นิดนิด105 108 100แบบ100แบบไม่เป็นเบาหวานนะนึกออกใช่ไหมครับแถวบ้านเขาก็เรียกมีน้ำตาลในเลือดสูงอะไรละนิดหน่อยนะคนที่ฟังงานครั้งที่แล้วน่าจะรู้ด้วยอันนี้เขาเรียกภาวะก่อนเบาหวานในภาพออกใช่ไหมครับเก็ตนะยังไม่ได้เป็นโรคหมอยังไม่ได้จ่ายยาให้แต่งานเข้าแล้วนะเดี๋ยวงานเข้าเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังในภาพออกใช่ไหมครับโอเคมีพุงนิดหน่อยน้ำตาลในเลือดสูงนิดหน่อยความดันสูงนิดหน่อยหมอยังไม่จ่ายยานะโอเคกลับไปดูแลสุขภาพแล้วกันครับเดี๋ยวอีก2 ปีมาเอาละได้เวลาจ่ายยาละนึกออกใช่ไหมครับความดันสูงนิดหน่อย130นะยังไม่ถึง140โอเคอีกตัวหนึ่งตัวหลังแค่85ยังไม่ถึง90ยังไม่ได้ยาความดันนะแต่จริงๆมันสูงนิดหน่อยแล้วนะนึกภาพออกกันแล้วครับแล้วก็ไขมันในเลือดสูงนิดหน่อยนะครับค่าไตรกลีเซอไรด์นะ TG เกิน150นะครับก็ไม่ได้สูงมากแต่ก็ถือว่าไขมันในเลือดสูงนิดหน่อยละนะครับไขมันตัวดีๆควรจะสูงๆถูกไหมไขมันในร่างกายมีทั้งไขมันดีและไขมันเลวไขมันดีเราควรจะมีเยอะๆถูกป่ะครับใครออกกำลังกายเยอะไขมันดีจะมีเยอะถูกป่ะครับโอเคแต่ว่าในโลกทุกวันนี้นะกลับตาลปัตรไขมันไม่ดีเรามีเยอะแต่ไขมันดีๆเรามีอะไรครับมีน้อยไขมันดีอาจจดไปนิดนึงแล้วกันเผื่อวันไหนไปตรวจสุขภาพหรือคุณพ่อแม่ตรวจสุขภาพจะได้ไปแอบดูผลตรวจเขาหน่อยนะ HDL HDL นี่แปลว่าไขมันดี นะ HDL ไขมันดีแต่ถ้า TG ไตรกลีเซอไรด์ดีหรือไม่ดีไม่ดีนะไตรกลีเซอไรด์นี่ตัวเลวนะ HDL นี่ตัวดีนะถ้าตัวดีผู้ชายใครน้อยกว่า40อย่างเช่นตรวจไขมัน HDL ผู้ชายได้35ถือว่าต่ำไหม ต่ำไม่ใช่ดีใจนะไขมันต่ำไม่ใช่ดีใจไอ้ที่ตัวดีต่ำนี่ไม่ได้นะเดี๋ยวอย่างอื่นไปกันหมดฮอร์โมนสมรรถภาพไปหมดถ้าไขมันดีๆหายหมดในภาพออกแล้วครับโอเคแล้วก็ผู้หญิงถ้าต่ำกว่า50 HDL ต่ำกว่า50ถือว่าไขมันในเลือดมีปัญหาแล้วได้เจาะลึกขึ้นจะรู้ว่ากรดยูริกในเลือดสูงด้วยนะทำไมอยู่ดีๆมีไขมันเกาะตับหมอสแกนเจออัลตราซาวด์เจอเฮ้ยเหมือนมีไขมันในตับนิดนึงละเกิดจากอะไรเกิดจาก after you ตับไม่ได้มีปัญหาเพราะเหล้าตับมีปัญหาเพราะของหวานเข้าใจความหมายใช่ไหมครับโอ้กินบิงชู กินสตาร์บัคกินอะไรหวานหวานตับไขมันเกาะมีอะไรบ้างอ่ะทวน Metabolic Syndrome นะหรือภาษาน่ารักน่ารักเขาเรียกโรคอะไรนะโรคนิดหน่อยนะครับโอเคลงพุงนิดหน่อยน้ำตาลในเลือดสูงนิดหน่อยความดันสูงนิดหน่อยไขมันในเลือดสูงนิดหน่อยนะครับไอ้ตระกูลนิดหน่อยนี่แหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเป็นโรคหัวใจนะครับโรคสมองขาดเลือดโรคเบาหวานนะครับรวมถึงไปไกลตับแข็งแม้กระทั่งเราไม่ได้กินเหล้าด้วยซ้ำนะครั้งที่แล้วจำได้ไหมเราคุยกันเรื่องภาวะก่อนอะไรครับ ก่อนเบาหวานนะคือแค่น้ำตาลในเลือดมันทะลุ100ภาวะก่อนเบาหวานก็คือหนึ่งในหลายๆข้อของ Metabolic Syndrome หรือโรคอะไรครับ นิดหน่อยถามว่าภาวะก่อนเบาหวานโอเค มันคืออะไรทำไมเราควรที่จะเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ยังไม่เป็นโรคเบาหวานทำไมแค่ก่อนเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงนิดหน่อยเราต้องเริ่มซีเรียสละเพราะอะไรครับเพราะว่าวันนี้ความอ้วนทุกอย่างเริ่มจากอะไร ความอ้วนไอ้ลงพุงนิดหน่อยเนี่ยไอ้น้ำหนักเกินนิดหน่อยเนี่ยตัวดีนึกภาพออกใช่ไหมครับพอเรามีความอ้วนมันก็ทำให้ร่างกายเรามีภาวะดื้ออินซูลินจำได้ไหมที่พี่ซีเคยพูดตั้งแต่งานครั้งที่แล้วว่าเวลาเรามีไขมันในร่างกายเยอะๆโอเคสมัยเนี้ยครับเขาถือว่าเป็นโรคนะการที่เรามีไขมันในร่างกายเยอะเพราะไขมันคือตัวที่จะปล่อยสารทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายเซลล์อื่นๆเสื่อมไหม โดนสารอักเสบปล่อยทุกวันทุกวันมันก็เสื่อมและหนึ่งในเซลล์ที่เสื่อมก็คือเซลล์ ทั่วร่างกายเราที่ทำหน้าที่ดึงน้ำตาลไปใช้ทำให้ร่างกายเรามีภาวะดื้ออะไรครับ ดื้ออินซูลินนะพอร่างกายเราดื้ออินซูลินก็ทำให้น้ำตาลมันเริ่มพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆและร่างกายเราไม่ยอมก็ทำให้ตับอ่อนเราต้องทำงานหนักเพื่อผลิตอินซูลินออกมาลดระดับน้ำตาลเพราะระดับน้ำตาลในเลือดสูงมากๆก็ระบบร่างกายต่างๆมีปัญหานึกออกใช่ไหมครับแล้วพอตับอ่อนถูกบีบโอเคให้ผลิตอินซูลินมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งตับอ่อนไม่ไหวแล้วนึกออกไหมพอตับอ่อนไม่ไหวแล้วสุดท้ายโอเคเมื่อไหร่ที่ตับอ่อนถูกบีบให้สร้างอินซูลินจากการที่เราอ้วนและทำให้เรามีภาวะดื้ออินซูลินโอเคจนกระทั่งมันเสื่อมเกินกว่าเท่าไหร่ครับ 50% เมื่อนั้นเนี่ยเราไปตรวจสุขภาพเราจะเจอว่าน้ำตาลในเลือดเกิน 125 เมื่อนั้นแหละหมอถึงจะบอกว่าโอเคมาเดี๋ยวเรามารักษากันจริงจังเดี๋ยวหมอจัดยาให้คำถามคือวันนั้นได้ยาหมอทันไหมครับ ไม่ทันแล้วเพราะว่าอะไรตับอ่อนเรา 100% น่ะที่ผลิตอินซูลินน่ะมันตายไปเท่าไหร่แล้วครับ50ต่อให้กินยาไปตลอดชีวิตมันก็ไม่หวนกลับคืนมาแล้วนึกออกใช่ไหมครับมีแต่ทรงแต่ทรุดไปเรื่อยๆนะครับถ้ารอให้ป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วนะต้องเริ่มกินยางานเข้าไหม งานเข้ามากๆซึ่งสาเหตุอันดับหนึ่งเลยที่ทำให้คนไทยเป็นโรคไตวายและต้องฟอกไตเกิดจากการใช้ยาอะไรครับ ยาเบาหวานนะนึกภาพออกว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมมันกลับตาลปัตรเรากินยาเพื่อป้องกันไม่ให้ไตพังไม่ให้เบาหวานขึ้นตามไม่ให้เบาหวานทำให้เรามีปัญหาต้องตัดนิ้วตัดขาแต่ทำไมกลายเป็นซะว่ากลายเป็นไตวายจากยาเบาหวานนั่นเองนะรายละเอียดอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับตัวไหนตัวนี้อันนี้หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนไทยเป็นโรคไตวายจากยาเบาหวานก็อยู่ในช่องอะไรครับ Anti Aging by BHIP ยาเบาหวานกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียนะครับรายละเอียดลองเข้าไปดูในนั้น เป็นสาเหตุที่ทำให้คนไทยเป็นโรคอะไรครับไตวาย และพอวายเรียบร้อยแล้วกูไม่กลับแล้วครับฟอกตลอดชีวิตนะครับแค่เราทำให้คนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยลดการใช้ยาไอ้โดยเฉพาะไอ้ยากลุ่มนี้นะเชื่อไหมคนไทยจะเป็นโรคไตวายน้อยลง 20%วันนี้ถ้าเราป้องกันโอเคภาวะก่อนเบาหวานโอเคไปตรวจสุขภาพมาแล้วหมอบอกไม่เป็นไรไม่เป็นเบาหวานโอเคจริงไหมโอเคแล้วน้ำตาลเท่าไหร่ล่ะอ๋อได้มา105นะไม่เป็นไรจริงไหมครับ เป็นแล้วนะเป็นภาวะอะไรเรียบร้อยแล้วก่อนเบาหวานเรียบร้อยแล้วและถ้าไม่ทำอะไรโอเคตับอ่อนจะถูกบีบเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งมันเสื่อมเกินกว่ากี่เปอร์เซ็นต์50และไม่ต้องรอ 20-30 ปีนะถ้าคนที่ร้อยนิดๆเนี่ยไม่กี่ปีเขาดาวได้เลยในภาพออกกันมาครับ get นะเขาดาวได้เลยไม่กี่ปีหรอกโอเคทะลุเสื่อมเกิน 50% แน่นอนแล้วพอเสื่อมปุ๊บเป็นโรคเบาหวานกูไม่กลับแล้วถ้าเราน้ำตาลในเลือดสูงนิดหน่อยถ้าเราเป็นไอภาวะโรคนิดหน่อยนั่นนะเราจะมีวิธีย้อนสอนยังไงได้บ้างเป็นภาวะก่อนเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงนิดหน่อยร้อยนิดๆโอเคป้องกันยังไงบ้างหนึ่งเลยคือก็ต้นเหตุมันเกิดจากอะไรล่ะไอภาวะนิดหน่อยเกิดจากอะไรครับ ความอ้วนถูกต้องนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราจะแก้ปัญหาอะไรก็ตามนะต้องแก้ที่ต้นอะไรครับ ยาสารพัดที่เขาผลิตพัฒนามาไม่รู้กี่ร้อยปีมันก็คือการไล่ตามที่ปลายเหตุทั้งนั้นเพราะงั้นเนี่ยเราต้องไปแก้ต้นเหตุทำยังไงให้เราไม่อ้วนเพราะการที่เราอ้วนทำให้เรามีเซลล์ไขมันเยอะกว่าคนอื่นพอเรามีเซลล์ไขมันเยอะกว่าคนอื่นไอเซลล์ไขมันเนี่ยไล่มามะเร็ง การจำกัดแคลอรี่คือหนึ่งในสิ่งที่จะป้องกันภาวะไอ้น้ำตาลในเลือดสูงนิดหน่อยภาวะก่อนเบาหวานนะคลิกเลยครับ คลิกเลยครับ โอเคแล้วก็หนึ่งในตัวช่วยนะครับที่จะทำให้เรา control แคลอรี่ได้นะครับรู้จักฟิวชั่นไหมครับ ซองหนึ่งยุ่งๆตอนเช้าไม่มีเวลากินข้าวเช้านะครับซื้อน้ำมาขวดหนึ่งที่เซเว่นนะครับใส่ฟิวชั่นซองหนึ่ง120แคลอรี่นึกออกไหมคือถ้าเรากินฟิวชั่นแทนข้าวสักมื้อให้ตายยังไงแคลอรี่เราก็ไม่เกินหรือมีใครกินฟิวชั่นมื้อเย็นไหม กินมื้อเย็นก็ได้มื้อไหนก็ได้นึกภาพออกกันป่ะครับคือสมมุตินะเรากินข้าว มื้อละ500 500สมมติเรากินฟิวชั่นมื้อเย็นตอนเช้าเรากินฟิวชั่น500ตอนกลางโทษตอนเช้าเรากินข้าวประมาณ500แคลอรี่600แคลอรี่ก็ได้ข้าวกะเพราจานหนึ่งโอเคตอนกลางวันเรากินอีกสัก600เป็นเท่าไหร่ละ600บวก600เป็นเท่าไหร่ 1,200ตอนเย็นจากฟิวชั่นสักซองหนึ่งเลยภาพออกกันป่ะครับสักซองหนึ่ง control แคลอรี่ได้แต่ไม่เหมือนคนอดอาหารนะคนอดอาหารโอเคแคลอรี่ต่ำเพราะไม่กินอะไรเลยถูกไหมแต่สุดท้ายยิ่งอดยิ่งแบบ ยิ่งอดยิ่งพังนึกออกไหมกลายเป็นสุดท้ายวันหนึ่งร่างกายรวนแล้วก็กลายเป็นโอ้โหโยโย่หนักกว่าเดิมนึกออกใช่ไหมครับแต่ว่าฟิวชั่นไม่มีทางเกิดปัญหาอย่างนั้นเพราะอะไรจิ๋วแต่แจ๋ว แคลอรี่แค่120แต่ขอโทษโอ้โหสารอาหาร เขาเรียกแน่นๆเน้นๆกันถ้าเรากินฟิวชั่นแทนอาหารสักมื้อหรือบางคนฟิตมากกินฟิวชั่นแทนอาหาร2มื้อนะเราว่าจะลดน้ำหนักได้ไหมครับ แค่เรา control แคลอรี่ได้แต่สารอาหารเราต้องจัดเต็มนะห้ามให้ร่างกายเราโหยนะนึกออกใช่ไหมครับเราต้องได้สารอาหารโปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่แบบให้เต็มที่นึกออกใช่ไหมครับแต่แคลอรี่นิดเดียวแต่สารอาหารเยอะนะสุดท้าย จะทำให้แคลอรี่เราไม่เกินและเราลดน้ำหนักได้คิดเลยครับและแก้ปัญหาเรื่องของ ความอ้วนได้ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดภาวะนิดหน่อยเกิดน้ำตาลในเลือดสูงนิดหน่อยเกิดในภาวะก่อเบาหวานนะครับวันนี้มีการวิจัยว่า คนที่จำกัดแคลอรี่ได้นะครับจะเป็นคนที่มีอายุยืนยาวแล้วก็ร่างไม่พัง